Blue Power สองพันยี่สิบ ครับฉลาม สองพันยี่สิบ ครับนี่ป้ายแดงมาจากนครนายกครับคุณดีนะวันนี้จัดชุดใหญ่เลยนะ remap คู่กับแก้วาล์วลอยแล้วก็ใส่กล่อง เอ ไอ ตัวพิเศษครับ ตัวพิเศษครับจูนผ่านมือถือเดี๋ยวมาดูกันครับแม่นะปิดเปิดควันได้นะเข้าด่านก็ได้นะครับสบายใจนะครับก็เดี๋ยว ถ่ายให้ชมถ่ายให้ชมนี่ Ultra Boost เอ ไอ ครับตัวนี้มีแถมด้วยตัวนี้มีแถมด้วยนะครับ ของแถมเป็นโลโก้ไทเทเนียม EcuShop แล้วก็พวงกุญแจ EcuShop ตัวไทเทเนียมนะครับแล้วก็นี่ฮะกล่องตามสไตล์เขาเลยนะตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้เป็นใบที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่ นะทั้งโลกมีแค่ หนึ่งพันหกร้อย ใบนะครับไปอยู่ที่รถคุณดีเรียบร้อยแล้วที่ใบที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่นะสวัสดีครับคุณดี
ครับ
วันนี้รอทั้งครึ่งวันเลยแก้วาล์วก็นานนะใส่กล่องเรียบร้อยนะครับแก้เรื่องวัด
ครับ
boost ด้วยเป็นไงดึงหนักไหม
ดีครับ ดี ดีกว่าเดิมครับ
ตัดดังนะ
ครับ
แน่ไม่ต้องสอนเยอะครับสับระเบิดแป๊บเดียวไปเลยคนนี้ครับเพื่อนเนี่ยมาข้างหลังครับนี่ไม่ให้เห็นหน้าด้วยเขาใส่แมสไว้ก่อน <laughs> แนะนำมาครับบอกว่าอยากจบก็มาครับช่างแบงค์จัดให้ครับวันนี้แก้วาล์วลอยไปด้วยนะฟังเสียงเบิ้ลตัดที่โหมดสองครับดีเบิ้ล อ่า remap คู่กล่องจะเสียงจะเร็วรัวแบบนี้นะครับเบิ้ล อ้าวนะครับ เพิ่งไปลงท่อมาด้วยเพิ่งลงไปลงท่อมาด้วยนะเดี๋ยววิ่งกันดูนะครับเบรกมือลง ใส่เกียร์หนึ่งพร้อมแล้วไป นี่ฮะ remap คู่กล่องครับปิดเปิดควันได้นะครับสบายใจเลยนะครับขอบคุณเลยนะป้ายแดงครับออกรถมาได้ไม่ถึงสองเดือนเลยนะมาจากนครนายกนะครับ จับจ้าบเลยนะ remap คู่กล่องนะครับตัวกล่องเองราคาอยู่ที่ หมื่นสองพัน นะแล้วก็ remap เพิ่มเข้าไปชุดนี้รวม remap รวมแก้วาล์วลอยนะครับแล้วก็กล่อง Ultra Boost ไทเทเนียมจบไม่เกิน สองหมื่น มีทอนแน่นอน จบสวยๆแบบนี้เลยเบิ้ลตัดสับระเบิดเลยดึงหนักๆเลยนะฮะ ขอบคุณจากใจครับอีกมาอีกรอบแล้วเอ้ามา ฉลาม สองพันยี่สิบ ป้ายแดงครับ ใครไม่จบก็มาเลยครับ นี่ตอนนี้สนามสวยครับไว้เจอกันใหม่ครับ